รู้ แค่ว่าตอนนี้นี่ มันใช้โหลดกี่ตัน
ใช้โหลดกี่ตัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเทียบมันจะมีตัวหนึ่งครับ
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่เทียบได้เลยเหรอ
อ่าไม่ครับมันจะมีผมมีเครื่องมือตัวหนึ่งเครื่องมือ
อ่า
อ่าวัด วัดค่ากิโลวัตต์ของเครื่องเราก็มาเทียบเทียบเป็นตันเรา มี โดยที่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัววัดพลังงานนะไม่ใช่ตัวชุด audit นะ
อ่าครับ
วัดแค่ประสิทธิภาพของตัวมอเตอร์
อ่า คือผมอยาก ผมอยากรู้ประสิทธิภาพกิโลวัตต์ต่อตันด้วย ผมต้อง พี่ควรเช็คให้ผมได้ไหม
กิโลวัตต์ต่อตันต้องตั้งเครื่องเว้ย ตั้งเครื่องอย่างเดียว ตอนที่เขาวัดมาตั้งเครื่องอ่ะที่ที่ที่ก่อนจะเห็นเลยว่า อ่า curve curve มันวิ่งขึ้นวิ่งลงสวนทางกันยังไง นะครับ
ต้องเอาตัว power analyze เนาะตัวนั้นเอามาวางมา
แม่นครับ เดี๋ยวผมผมจะแจ้งเฮ็ดเรื่องก็ไปแจ้งเขาแล้วก็เขาเขามาวัด
มาตาม
ตอนนั้นเขาจะมีฐานข้อมูลเลยว่า
ครับ
ตอนเนี้ยยังพี่ run ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ run เทียบตอนอัดโหลดหลายๆแปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นว่ามันสิ ค่าเครื่องมันจะเป็นยังไง
ครับ
แต่ว่าเบื้องต้นผมสิส่งผมสิส่งกราฟกราฟ
อ่าโอ้
rate นำ
อันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตคุยเรื่อง พลังงานของ ของ chiller นะครับ
ครับ
พลังงานที่มันกินอยู่ตอนเนี้ยหมายถึงว่าเขาเห็นจาก full load full load แอมป์เนาะ
ครับ
เขาสิบอกเขาเขาสิมีตัวบอกได้บ่ว่า full load แอมป์สูงต่ำเนี่ย ตัวที่เปลี่ยนแปลงบ่ว่าที่เป็นด้านอุณหภูมิเข้าออก มันมีผลต่อ ไอ้กำลังงานจั่งใด
อ่า full load ตัวนี้สิสิเพิ่มขึ้นสูงสำหรับสำหรับ condition นี้ก็คือพี่ต้อง set พี่ต้องเซตน้ำ ค่า set up เนี่ยครับ
ครับ
อ่า ตอนนี้พี่เซตไปเท่าไหร่ห้าสิบแม่นปะ
อือฮึ
ตอนนี้พี่เซตไว้ห้าสิบเด้
อืม
อ่า system พี่ set point ห้าสิบตอนนี้น้ำสี่สิบเก้าแล้วพี่ต้องการพี่ต้องการในเครื่องทำน้ำแค่ห้าสิบ
ครับ ครับ
ตอนนี้เครื่องมันดึงลงมาสี่สิบเก้าแล้วเป็นมันเป็นไปบ่ได้ที่เครื่องจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นอีกอ่าในอุณหภูมิของค่า
อ๋อ
set point กับค่าค่าอ่านจริงมันได้ตรงกันแล้ว นะครับ เครื่องมันจะถึงหนึ่ง อ่า อ่ามอเตอร์เนี่ยถูกบังคับด้วยเปอร์เซ็นต์มอเตอร์ถูกบังคับด้วยหนึ่ง อ่ามอเตอร์ที่เราเซตค่าไว้
ครับ
ไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสอง อุณหภูมิ อุณหภูมิที่เราตั้งค่าไว้เห็นไหมฮะ อ่าอุณหภูมิ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เราตั้งเราตั้งค่าไว้ห้าสิบองศาครับ
เออห้าสิบองศา
ห้าสิบองศาตอนนี้อุณหภูมิมัน สี่สิบเก้าองศา มอเตอร์มันสิบ่สั่งให้ อ่าตัวไมโครโปรเซสเซอร์บอร์ดจะมาสั่งให้มอเตอร์เพิ่มเปอร์เซ็นต์หรือเพิ่มกระแสกันอีกแล้ว
เพราะว่ามันสิฮอดหม้องตั้งแล้วฮอด set point แล้ว
มาครับ ครับผม
อ๋อแล้ว
ตัวสังเกตง่ายๆถ้าเกิดเครื่องทำงานโดยระบบปกติแถวที่สองของหน้าจอจะเป็นสีเขียว
อืม
ถ้าเมื่อใดที่เครื่องมีปัญหาหรือเริ่มมีนะปัญหาหรือสิฟออย่างต่างๆจะเป็นสีเหลือง
ตัว System Detail เนี่ยเนาะ
ครับเนี่ยจะเป็น System Detail จะเป็นสีเหลือง
อ่า ครับ
ถ้าเมื่อใดที่เครื่องถึงจุดตัดเป็นจุด safety จะเป็นสีแดง
โอ้
ครับ
สีแดงมาตรฐาน
ครับ
เขียว
ตัวนี้เขียวคือเขียวนี่คือปกติปกติยังไงหนึ่งแรงดันน้ำยาอุณหภูมิคงตามค่า
เหลืองแดง อ่า
set point อ่า cool down demand หรือเปอร์เซ็นต์มอเตอร์
อืม
อยู่ใน range ต่ำกว่าค่า set point มันจะโชว์ตัวเขียวนะครับ
แสดงว่าโหลดเอาเบิ่งเบิ่งโหลดดูโหลดเท่าหน่อยบ่นี่
หน่อยครับพี่
หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
โหลดหน่อยสังเกตได้จากหนึ่งค่าแลกเปลี่ยนของดัน cooler นะครับ
อืม
delta T ของเครื่องอ่าโดยส่วนใหญ่ควรจะอยู่ประมาณแปดถึงสิบองศา
องศา C
องศา F ครับ
องศา F ติ
ครับ
อ๋อ
องศา F แปดถึงสิบนะครับ
อืม
ตอนนี้เครื่องเขาอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะสี่องศา
ครับ สี่องศา F
สี่องศา F F เทมสี่องศา
อ๋อ
F ครึ่งนึงเองครับ
มันน้อยนี่มีผลคือ
อ่า
มันบ่เป็นแปดนี่มันมันน้อยเนี่ย
มันหน่อยนี่เกิดจากสองสาเหตุหลักๆครับหนึ่งโหลดต่ำสอง flow rate มากเกินไป flow วิ่งเร็ว
Flow rate อ๋อและ
หมายถึงว่า
อ๋อน้ำน้ำเลยเอา
อ่าเขาเขาเขามีแฟนไฟอยู่ตัวหนึ่งน้ำวิ่งไปแล้วก็ออกเร็วเลยจังหวะที่ที่ที่มันจะดึงความเย็นจากน้ำอ่ะไปเลี้ยงไปเลี้ยงห้องเนี่ยมันมีเวลาแค่นิดเดียวอ่ะ
ครับครับ ครับ อืมๆอ๋อ
เฮ็ดให้อุณหภูมิเขาอ่ะมันใกล้เคียงกันนะครับ
เอ่อตัวตัวจับนี่แทบสิตรวจบ่ทันติ
แม่นครับตรวจว่าท่านนะครับนั่นคือเรื่องโฟ
โอ้
สองก็คือโหลดหน่อย
โหลดน้อย
ครับคือดึงปั๊บเดียวกันกลับมาหาเครื่องแล้ว
อันนี้เราบ่เราเราลองเบิ่งโหลดดูผมว่าโหลดอาจสิน้อยจริง
ครับ
มันมีผลหยังบ่อธิบายเป็นเป็นทางพลังงานได้บ่ว่าโหลดน้อยนี่มันเฮ็ดให้เครื่อง
โหลด โหลดโหลด
ทำงานแบบใด
โหลดต่ำก็เฮ็ดให้อ่าภาระของของของมอเตอร์อะภาระภาระของมอเตอร์ในการขับนี่ต่ำลง แต่ว่าบ่แม่นว่ากระแสสิต่ำมันได้รอบยังเท่าเดิมเด้
อ๋อ
มอเตอร์สามพันรอบรอบเท่าเดิมนี่พี่
รอบท่อเก่า
รอบเท่าเดิม
อ้าว
แต่ว่าจะเกิดแต่ว่าจะเกิดช่วงอ่า liquid กับแก๊สที่เข้าอ่ะครับมันจะเกิดจังหวะ torque surge นะครับหลักมันจะเปลืองตรงนั้นแหละ
อะแสดงว่ามอเตอร์นี่แล่นความเร็วปกติ
ปกติ
รอบท่อเก่าเท่าใดก็สาม
รอบเท่าเดิม สามพันรอบ
สามพันรอบแล้วอิหยังไปเป็นตัวลดอ่าว่าเย็นว่าบ่เย็น
อ่า guide vane ครับ guide vane
ช่วยเสริม ตัวไกเวน
guide vane เป็นตัวเพิ่มภาระ
เออ
guide vane เนี่ยเป็นตัวคล้ายๆเป็นตัวพ่วง
ตัวใดตัวใดไกเวน
พ่วงโหลด อ่า ฝั่งนั้นครับ ที่เป็นหูนะแกนเหล็ก
อ๋อ
ครับ
แบบมีขั้นชักกันเตะ
ตัวนี้แหละ
ดึงเข้าดึงออก
ครับตัวนี้เป็นตัวเพิ่มเพิ่มหรือลดโหลด ซึ่งได้รับการสั่งการจากค่า คอนเดนเซอร์ นะครับ อ่านี่เซล
เขาเขาเบิ่งเขาได้ว่าตอนนี้ไกเว้นแสดง status จากหยังจากพาราโหลด
ใช่ครับ ภาระโหลด อันนี้เขาก็ใส่มา
เห็นไป
โบโชครับ
เขาเบิ่งเขา หรือที่เบิ่งจากตัวนี้
ตัวนี้เป็นเปอร์เซ็นต์มอเตอร์ที่ไมโครโปรเซสเซอร์บอร์ดอ่านค่ามันเราเปรียบเทียบเป็น เทียบเป็นโชว์ครับ
เราเราใช้การคำนวณเอาไม่ได้เหรอกิโลวัตต์ต่อตัน
กิโลวัตต์ต่อตัน คำนวณยังไงเลยพี่
ไม่รู้เลย <laughs> ผมก็มาเหมือนกัน
การจะรู้ว่าตอนนี้เครื่อง เครื่องมีประสิทธิภาพ กี่กิโลวัตต์ต่อตันมันต้องอาศัยหนึ่งอุณหภูมิ อุณหภูมิน้ำเข้าออกแรงดันน้ำเข้าออก
น้ำน้ำเข้าออกตากัน
แต่ถ้าหยาบหยาบแต่ถ้าถ้าพี่จะคิดหยาบหยาบก็คือหาค่าของแรงดัน
อ่ะ เมื่อกี้
ครับ
สี่ สี่องศา F เนาะ
ครับ
มันเฮ็ดให้ ในขณะที่รอบมอเตอร์จังได้กับหมุนทอเก่าสามพันรอบ
เท่าเดิม ครับเท่าเดิม ครับ
ไอตัวเว้นนะนะ
ครับ
ตัวเนี่ยมันแค่มันเปิด
ดีลง
เออแล้วกินไฟป่ะครับตัวเว้น
ตัวไกด์เวนมันเป็นไฟร้อยสิบครับ ไฟร้อยสิบกระแส
อ๋อถ้าเรื่องพลังงานบ่มีหยังเลย
นิดเดียวนิดเดียวแต่ว่าภาระมันอยู่ตรงนี้
เราเฮ็ด เฮ็ดจังใดบัดนี้เฮาสิเฮาสิมองว่าไอ้ตัว full load amp เนี่ยจังสิจังสิดี เฮาต้องเฮ็ดจังใด
อ่าเปรียบเทียบกับ curve
อืมเฮ็ดให้ตัวนี้ได้แปด
ครับ
ดีไซน์ให้มันได้แปดองศา F น่ะ
ครับ
เฮ็ดจังใด
ให้ ให้ หนึ่ง อ่าตั้งอุณหภูมิตั้งอุณหภูมิน้ำเนี่ย ต่ำลงมาตามดีไซน์ประมาณสักสี่ห้าใช่ไหม สี่ห้าปั๊บ เราเพิ่มโหลดให้โหลดเข้าไปประสิทธิภาพในการทำความเย็นที่ที่ดีที่สุดก็อยู่ประมาณสักเก้าสิบเราจะเห็นค่ากิโลวัตต์ต่อตันใน curve ทันทีนะครับ
ต้องเบิ่ง curve เปรียบเทียบ
ครับแต่ว่าลักษณะนี้ มันคล้ายๆกับว่า เครื่องเราเนี่ย เกินความจำเป็นของโหลด ตอนนี้เครื่องมันใหญ่เกินความจำเป็นของโหลด
มีมีมีวิธีการ
วิธีการ
หมายถึงว่าอะไรมัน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 ใหญ่เกินเนาะ
ครับ
บัดนี้โหลดมีส่ำนี้มันก็แล่นส่ำนี้
เราติดอินเวอร์เตอร์มอเตอร์ได้ไหม
ฮะ
ติดอินเวอร์เตอร์
ติดอ่าวิธีเหรอ
ดีดี
ได้ แต่ว่าถ้าเป็น วี เอส ดี ที่ที่ติดตั้งทีหลังส่วนใหญ่มันจะไม่เสถียร
อ่า
มันไม่เหมือนกับ วี เอส ดีที่ complete มาจากโรงงาน
ที่มากับเครื่อง
มันจะไม่เสถียรพี่ถ้าเป็น วี เอส ดี สำหรับปั๊มน้ำอะไรอย่างเงี้ยโอเค มันไม่ซับซ้อนเพราะมันต้องเอาเอา วี เอส ดี มาลิงก์กับตัว Microprocessor board เพื่อจะไปสั่งตัวนั้นอีกทีหนึ่งครับ
งั้นดูค่า ครับเบื้องเบื้องค่า ไอ้มาตรฐานเขาเนี่ย
ค่ามาตรฐาน
ค่าดีไซน์เขา ต้องไล่เป็นตัวตัวให้ฟัง
หลักๆเลยครับ ดีไซน์ diff temp เข้า ห้าสิบห้า ออก สี่สิบห้า ด้าน evap ถ้าด้าน con ก็ เก้าสิบ ออก เก้าสิบเก้า สังเกตว่าอยู่ประมาณ เก้า หรือ สิบ
เก้าใส่
ครับ
อันนี้สิบ
เก้า
ใส่
อ่า ดีไซน์ตัวนี้ด้าน evap กับด้าน con มันจะได้ใกล้เคียงตามดีไซน์หรือว่าตรงเป๊ะก็ขึ้นอยู่กับเรื่อง flow ด้วยนะครับ เราต้องวัด flow รู้จัก flow เก้าร้อยหกสิบ พันสองครับ
จี พี เอ็ม
จี พี เอ็ม แกลลอน per minute มันได้ไหม
เอา
ตัวนี้เส้นน้ำต่ำสุดได้แค่สี่สิบห้า F
อ่าสี่ห้าเป็น range ที่ที่เราเลือกใช้กันครับ ประหยัดปลอดภัย ถ้าถามว่าต่ำกว่านี้ได้ไหมได้ ลงไปถึงสี่สอง สี่สิบได้ แต่ว่าต้องห่างจากค่าค่า feed ประมาณสี่องศา น้ำมัน feed สามสองเนาะ
ครับ
สามสองแต่เราคุยคุยกันก็เล่นๆคือป้องกันไว้ก่อนเผื่อว่าเซนเซอร์มัน error ก็สามหก สามองศา ถ้า feed นี้ก็สามสอง เราก็ safe ไป แต่ว่าถ้าเกิดมีใครสักคนไม่รู้มาป้อนค่าตัวเนี้ย ให้ลงไปต่ำถ้าต่ำกว่าค่า
อ่า
safety ที่เขาที่เครื่องเขาโปรแกรมมาแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ยอมรับ
ไม่ยอมรับ
ครับ
คือของของเราของตัวเราของเราได้เท่าไหร่
ฮะ
ตัวตัวของเราตัวนี้ได้เท่าไหร่
อ่าผมเคยเซตสี่เบ็ด
สี่สิบเอ็ดได้
ได้ คือมันต้องสูงกว่าสูงกว่าค่า
ค่านี่
ค่าไอ้ตัว feed นะครับ
ตัว drop pressure drop
ครับ drop อีกพวกน้ำห้าสิบแปดจุดหกตามดีไซน์พวกนี้สำคัญหมดครับ ถ้า flow ได้ เราต้องดูเรื่อง drop drop น้ำอีก
อันนี้เป็นคำถามเพิ่มเติมว่า แล้ว ถ้าโหลดน้อยขนาดเนี้ย ถ้าให้ถ้าเพิ่มโหลดข้างบน มันจะมีผลไหม
อ่าเปอร์เซ็นต์มอเตอร์เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเพราะอะไร เพิ่มขึ้นเพราะว่า load ที่เพิ่มขึ้นอุณหภูมิน้ำที่กลับมาห้าสิบมันก็ต้องสูงกว่า เพราะมีคนต้องการความเย็นเยอะนะครับเปอร์เซ็นต์มันก็ต้องเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว
แล้วตัวนี้ยังวิ่ง สามพัน รอบเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเป๊ะมันเป็น fix speed
แล้วแล้วถ้าค่าพลังงานที่เปลี่ยนไปเกิดจากอะไร
ค่าพลังงานที่เปลี่ยนไปที่เพิ่มจากตัวสามพันรอบก็จะมีเรื่องเปอร์เซ็นต์อ่า guide vane ที่มันเปิดเปิดน้ำยาเข้ามาหาหอยโข่งให้หอยโข่งมันมันดูดน้ำยาเข้าเนี่ยภาระรอบเท่าเดิมแต่ว่าภาระในการในการแบกในการอัดมันเพิ่มขึ้นเลยครับ
เหมือน
พลังงานเพิ่ม
เหมือนเหมือนรถยนต์วิ่งร้อยหนึ่ง
ครับ
เราขับคนเดียวแต่ถ้าเรามีคนมานั่งอีกคนนึงน้ำหนักบรรทุกมันก็
มันก็วิ่งร้อยหนึ่งเท่าเดิมแต่ว่ามันมันจะเปลือง
ร้อยหนึ่งแต่บรรทุกเพิ่มขึ้นน้ำมันก็จะกินมากขึ้น
น้ำมันกับยางมันจะมันจะมีส่วนที่มันเพิ่มเข้ามา
เราวิ่งร้อยหนึ่งเหมือนเดิม